สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Research Daily นะคะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องงานวิจัย วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยที่มีชื่อเรื่องว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคลิกภาพแบบวิตกกังวลนะคะ กับการมองโลกในแง่ดีนะคะ และการเห็นคุณค่าในตัวเองของนิสิตมหาวิทยาลัยค่ะ งานนี้จริงๆแล้วไม่ต้องพูดเลยนะคะ ว่าเป็นมหาวิทยาลัยไหนใช้คำว่านิสิตส่วนใหญ่ก็มีแค่ไม่กี่มหาวิทยาลัยนั่นแน่นอนว่างานนี้เป็นของคณะจิตวิทยานะคะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ งานนี้เขาพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพของคนที่มีความวิตกกังวลนะคะ ว่าบุคลิกภาพของคนที่มีความวิตกกังวล หรือคนที่มีภาวะวิตกกังวลเนี่ยเป็นแบบไหน แล้ว ภาวะเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกับ การมองโลกในแง่ดี การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยค่ะ self-esteem อะไรพวกเนี้ยด้วยความที่เป็นจิตวิทยาฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองว่าไอ้ภาวะวิตกกังวลเนี่ยมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ แล้วก็มีระดับของภาวะวิตกกังวลเนี่ยมี 4 ระดับตามที่ในเนื้อหาในทฤษฎีแนวคิดที่งานวิจัยนี้นะคะ แบ่งไว้ 4 ระดับ คือความวิตกกังวลในระดับต่ำนะคะ ปานกลาง รุนแรง และรุนแรงมากนะคะ ระดับต่ำเป็นยังไง ระดับต่ำกับระดับปานกลางจะคล้ายกัน แต่ระดับต่ำเนี่ยมันก็เหมือนแค่ว่าเราก็แค่วิตกไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แค่อาจจะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เวลาเราจะขึ้นเวทีหรือขึ้นพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีความรู้สึกตื่นเต้น แต่ถามว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าทำงานไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ไม่ใช่ แค่รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกแค่ว่า ใจเต้นแรงขึ้น อาจจะมีเหงื่อซึมที่มือสักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมันตื่นเต้นน่ะ โอเค มันตื่นเต้นอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันยังก้าวต่อไปได้ไหม ก็ยังก้าวต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ นี่คือระดับต่ำนะคะ ในส่วนของวิตกกังวลระดับปานกลางเนี่ย ก็เลเวลมันก็จะสูงกว่านี้มาอีกนิดนึง อาจจะประเภทแบบว่ารู้สึกมวนท้องปวดกระเพาะ หรือรู้สึกแบบผะอืดผะอมจะกังวลจะแบบไปดีไม่ไปดีจะก้าวไปดีจะไม่อะไรดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นในระดับปานกลาง ซึ่งคนทั่วไปปกติก็จะมีสภาวะนั้นเช่นกันนะคะ ส่วนระดับรุนแรงนะคะ ความวิตกกังวลในระดับรุนแรงเนี่ย ก็คือจะมีความรู้สึกว่าตึงเครียดมากกว่าเดิมนะคะ ตึงเครียดมากกว่าเดิม ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมหรือกิจวัตรประจำวันได้นะคะ ในบางช่วงจังหวะที่รู้สึกวิตกกังวลนะคะ บางคนอาจจะมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาก็มีนะคะ มีอาการเจ็บป่วยก็มี รู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมนั้นได้แล้วอ่ะ ไม่สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมนั้นได้แล้ว แล้วก็เป็นภาวะที่ถ้าคนทั่วไปเนี่ย หรือว่าคนที่ทางการแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยค่ะ เขาก็จะแนะนำว่าอันเนี้ย วิตกมากขนาดนี้เหมือน panic อ่ะ เหมือนโรคของคล้ายๆโรคของ panic ก็คือเป็น panic แล้วล่ะ เป็น panic ละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบ เสียจริต ต้องบอกอย่างนี้ไม่ถึงขั้นที่จะเสียจริตแต่เป็นแพนิคนะคะกังวลจนเกินเหตุไปอะไรเงี้ยค่ะคิดไปก่อนแล้วก็คิดไปเยอะจนไม่สามารถที่จะทำอะไรที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้เลย ภาวะวิตกรุนแรงขั้นรุนแรงมากอะค่ะหรือรุนแรงสูงเนี่ย คือการที่เราเรียกว่าวิตกจริตนะคะ หรือเกิดภาวะที่มากระทบกับอารมณ์แล้วทำให้รู้สึกเสียจริตไปเลยนะคะหรือเสียสติไปเลยเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาวะที่วิตกจริตขั้นรุนแรงสูงนะคะซึ่งจะแตกต่างกับขั้นรุนแรงคือขั้นรุนแรงอาจจะแค่วิตกแล้วก็หลอนแล้วก็อาจจะรู้สึกกลัวกังวลนะคะรู้สึกกลัวไม่ใช่กังวลหรอกรู้สึกกลัว ไม่มีความกังวลเพราะว่ามันกลัวจนขั้นที่หลอนแต่ไม่ถึงขั้นกับเสียจริตนะคะแต่ถ้าระดับสูงเนี่ยรุนแรงสูงเนี่ยคือสามารถที่จะเสียจริตไปได้เลยหรือเสียสติได้เลยนะคะหรือว่า ไม่สามารถรับรู้ตัวตนตัวเองได้อีกแล้วค่ะ ในงานวิจัยนี้นะคะบอกว่า คนที่มีความวิตกกังวลนะคะหรือบุคลิกที่มีความวิตกกังวลเนี่ย จะมีความสัมพันธ์ทางลบอันนี้เขาใช้วิธีการของ correlation นะคะเป็นการดูความสัมพันธ์ในเชิงทิศทางนะคะก็มองว่าอันนี้มีทิศทางทางลบนั่นหมายความว่าทิศทางตรงกันข้ามนะคะถ้าคุณมองโลกในแง่ดีแล้วเนี่ย อาการวิตกกังวลคุณก็จะน้อยลงนะคะแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณ negative อ่ะพูดภาษาบ้านๆภาษาที่เรารู้จักกันก็คุณ negative เนี่ย ความวิตกกังวลของคุณก็จะเยอะขึ้นเช่นกันนะคะ ในส่วนของการที่คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะ คุณก็จะมีความรู้สึกวิตกกังวลสูง เพราะว่าไม่มีความมั่นใจอะไรเลยอะไรเงี้ยทำให้เวลาทำอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ามันทำไม่ได้หรอกมันไม่นี่ไอ้นั่นอย่างเงี้ยมันทำให้มันรู้สึกเกิดภาวะวิตกกังวลสูงนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองรู้ว่าสิ่งนี้เราทำได้สิ่งนี้เป็นประโยชน์กับเราสิ่งนี้ยังไงเราก็ทำได้มันอาจมีความวิตกกังวลแต่ไม่ได้มีความวิตกกังวลมากนะคะ งานวิจัยเนี้ยถ้าคุณเข้าไปศึกษาค่ะคุณจะรู้เลยว่า เขาจะบอกเราเลยว่าคนเราทั่วไปทุกคนมีความวิตกกังวลแต่คุณจะอยู่ในความวิตกกังวลในระดับไหนแบบไหนถึงจะดีแบบไหนที่จะเกินไปนะคะการวิตกกังวลในระดับต่ำและระดับปานกลางเนี่ยค่ะงานวิจัยนี้สรุปให้เราฟังว่า ระดับ2ระดับนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะการวิตกกังวลเนี่ยเกิดจากการที่เราคาดการณ์ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์มันน่าจะเป็นแบบนี้และเราก็วิตกไปว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเหตุการณ์ที่เราประสบมาแล้วประเมินสถานการณ์ว่า มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะอะไรเงี้ยแล้วทำให้เราวิตกกังวลแต่ความวิตกกังวลในระดับต่ำหรือปานกลางเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าถ้าเรายังมีความที่เป็นการมองโลกในแง่ดีแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองรู้ว่าตัวเองสามารถทำได้มันเป็นการ challenge อย่างหนึ่ง ในตัวเองเนาะว่าลองดูก็ได้ เราอาจจะแค่คิดไปเองหรือเราอาจจะ จะ อย่างที่บอกเรารู้ว่าประเมินเหตุการณ์เป็นแบบนี้เราก็ประเมินสถานการณ์ในการแก้ไขเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เราจะคิดแผน A แผน B แผน C มันก็จะออกมาอันนี้มันทำให้เราใช้สมองในการนึกคิดในการ จินตนาการสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราวิตกกังวลเรื่องเหตุการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วให้เราทำใช้สมองหรือเกิดไอเดียอันนี้มันค่อนข้างดีในเลเวลของการวิตกกังวลคือระดับต่ำกับปานกลาง แต่พอเป็นเลเวลที่มันสูงขึ้นเลเวลแห่งความรุนแรงเนี่ย มันไม่มีสติในการคิดในการพิจารณามันทำให้ทุกอย่างมัน down ลงไปหมดอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราวิตกกังวลหรืออะไรมากมายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนอกจากที่เราจะมองโลกในแง่ดีที่เราจะมองเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยปาคิดว่าการมีสติอะค่ะการมีสติจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อะค่ะไม่ว่าเราจะวิตกไปก่อนพะวงไปก่อนมันเป็นสิ่งที่เราคิด มันเป็นสิ่งที่เราคิดแต่เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้บางเรื่องมันเป็นเหตุการณ์ที่คิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องไหนที่เป็นเหตุการณ์ที่เราประสบแล้วเราก็ต้องประเมินสถานการณ์อย่างมีสตินะคะเหมือนอย่างล่าสุดที่ จากที่ดูในเหตุการณ์ล่าสุดที่มีการยิงกันที่พารากอนซึ่งกว่าคลิปนี้จะออกนะเหตุการณ์นี้อาจจะผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามาให้มองว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่ส่งผลกระทบของบ้านเรามากแต่ว่า คนที่อยู่ในภาวะการหรือเหตุการณ์นั้นน่ะถ้าคุณมีสติอ่ะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องทำแบบไหนคุณจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยคนที่ไม่อยู่ใกล้ ตัวฆาตกรเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีไป แต่มันจะมีอยู่ อินฟลูเอนเซอร์นะคะต้องบอกเขาว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยนะคะ เหตุการณ์ที่เขาเจออ่ะมันคือเหตุการณ์ที่ อยู่ติดกับตัวฆาตกรเลย ในห้องน้ำห้องน้ำนั้นเลยนะคะห้องน้ำที่ฆาตกรไปเปลี่ยนชุดห้องน้ำที่ฆาตกรไปเอาปืนหรืออะไรพวกนี้ไปซ่อนไว้เขาอยู่ตรงนั้นเลยฉะนั้นเนี่ย การมีสติเท่านั้นค่ะทำให้คุณอยู่รอดถ้าคุณไม่มีสติอะค่ะหรือว่าไม่ มัวแต่กังวลแล้วก็ไม่กล้าที่จะคิดแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรอะแล้วก็ไม่มีสติอะ สุดท้ายแล้วอะค่ะคุณก็หนึ่งเลยคือคุณย่ำอยู่กับที่ คุณก็อยู่แต่เหตุการณ์เดิมๆภาวะเดิมๆและสุดท้ายเลยถ้าคุณยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือว่าไม่มีสตินะคะ ก็สามารถเสียจริตไปได้ด้วยเหมือนกันค่ะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะเราวิตกกังวลได้เราสามารถที่จะกังวลเหตุการณ์ที่จะยังไม่มาถึงก็ได้นะคะยังไงเราก็สามารถวิตกกังวลได้เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ผ่านมันมาได้ก็คือ 1 จิตใจที่เข้มแข็งการมองโลกในแง่ดีแล้วก็รู้ว่าเราสามารถทำได้การเห็นคุณค่าในตัวของตัวเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะว่าอยากให้ทีมงานหาเรื่องงานวิจัยอะไรเนี่ยค่ะก็แจ้งทางทีมได้เลยนะคะอย่างที่ปาบอกไว้เสมอค่ะด่าได้แต่อย่าแรงนะคะถ้าอยากรู้ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยค่ะก็ไปสามารถอ่านได้หาได้ใน paper เต็มนะคะเพราะที่เราพูดคุยคือการสรุปย่อของเขาทั้งหมดนะคะแต่ว่า คุณสามารถหางานวิจัยพวกนี้ได้นะคะก็สามารถไป search หาได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากรู้งานวิจัยไหนอะค่ะคอมเมนต์มาข้างใต้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้เราสักนิดหนึ่งกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะให้เราสักนิดหนึ่งในทุกช่องทางโซเชียลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook LINE OA TikTok IG ทุกช่องทางโซเชียลเลยค่ะขอบคุณค่ะ